ทนไม่ไหวแล้วชายชราฟ้องหย่าภรรยาหลังทรมานมา 55 ปีโดนด่าสารพัดเงินที่หามาได้ถูกริบไปไหนหมดวันนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของนายเฉินค่ะชายชราวัย 83 ปีที่ฟ้องนางจางภรรยาคู่ชีวิตวัย 80 ปีนะคะหลังเขาอ้างว่าเธอคือตัวการทำให้เขาต้องทุกข์ทรมานมาตลอด 55 ปีเลยทีเดียวค่ะที่พวกเขาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเนื่องจากเธอได้ยึดเงินกว่า 60 ล้านหยวนของเขาหรือประมาณ 302 ล้านบาทที่เขาหามาทั้งชีวิตไว้ทั้งเธอยังป่วยเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำและไบโพล่าทำร้ายร่างกายและจิตใจของเขาอย่างสารพัดเลยทีเดียวเขาเล่านะคะว่าเหตุการณ์เริ่มต้นต้องย้อนกลับไปในปี 2512 ซึ่งทั้งคู่ได้แต่งงานกันอย่างหวานชื่นแต่ในระยะเวลาหลังจากใช้ชีวิตคู่ที่ยาวนานถึง 55 ปีซึ่งมีแต่บาดแผลและความเจ็บช้ำนายเฉินอ้างว่าภรรยาของเขาป่วยเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำและเป็นไบโพล่าค่ะส่งผลให้เขาต้องถูกควบคุมการเงินภายในบ้านทำให้เขาไม่สามารถนอนเปิดแอร์หรืออาบน้ำที่บ้านได้เลยและเขายังถูกบังคับให้ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยเพื่อที่เขาจะได้สามารถใช้ห้องน้ำในมหาวิทยาลัยในการอาบน้ำและปลดทุกข์อีกต่างหากนะคะนำซ้ำยังถูกภรรยาและลูกไล่ออกจากบ้านอีกด้วยค่ะเมื่อเขาทนไม่ไหวแล้วนายเฉินจึงเลือกฟ้องหย่ากับภรรยาที่ศาลหลังจากศาลได้อนุมัติการหย่าให้แต่ตามกฎหมายแล้วนายเฉินจะได้รับทรัพย์สินคืนเพียงแค่ 25 ล้านหยวนเท่านั้นจากรายละเอียดคำพิพากษาของศาลนะคะระบุว่านายเฉินกล่าวหาว่าภรรยาเป็นคนที่ควบคุมเขาทุกอย่างชอบทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆตัดสวิตช์น้ำโดยพลการบังคับให้เขาไปอาบน้ำที่มหาวิทยาลัยนานเป็นปีไม่ยอมให้เขาเปิดแอร์และอาบน้ำในบ้านและต้องทนถูกดูถูกด้วยถ้อยคำที่ทำร้ายจิตใจเขาอย่างเช่นไอ้แก่ไร้น้ำยาไอ้ขี้แพ้ไอ้แมงดาเธอด่าว่าเขาอยู่ตลอดเวลาถึงแม้สมัยที่นายเฉินทำงานเป็นพนักงานบริษัทจะมีฐานเงินเดือนที่สูงแต่สุดท้ายเงินทุกหยวนที่เขาหามาได้ค่ะก็จะถูกภรรยาเก็บหมดเลยนำซ้ำยังถูกภรรยากล่าวหาว่าเขาแอบนอกใจทั้งๆที่เธอก็ไม่มีหลักฐานมายืนยันเลยนะคะอีกทั้งภรรยาของเขายังชอบเก็บสะสมของจึงทำให้บ้านของเขารกมากจนแทบไม่มีทางเดินเลยทีเดียวหลังจากที่นายเฉินป่วยเป็นโรคพาร์กินสันและโรคสมองเสื่อมภรรยาของเขากลับไม่พาเขาไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษาค่ะแต่ยังคงถูกภรรยาเหยียดหยามและซ้ำเติมอยู่เรื่อยๆและที่น่าสลดที่สุดก็คือหลังจากที่นายเฉินถูกภรรยาและลูกชายไล่ออกจากบ้านจนต้องเป็นชายชราที่ต้องใช้ชีวิตเพียงลำพังลูกสาวของนายเฉินเบิกความต่อศาลว่าเงินทุกหยวนที่บ้านได้ใช้นั้นมาจากน้ำพักน้ำแรงของพ่อตนทั้งสิ้นเธอต้องทนเห็นพ่อของเธอถูกทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจมานานหลายปีเนื่องจากกลัวเสียหน้าจึงไม่สามารถขอความช่วยเหลือกับผู้อื่นได้ทำให้พ่อของเธอเนี่ยต้องเป็นเหยื่อในการใช้ความรุนแรงในครอบครัว สุดท้ายศาลก็ได้ตัดสินนะคะ ให้มีการหย่า หลังจากตรวจสอบพบว่าในเฉินมีทรัพย์สินทั้งหมดมูลค่า 60 ล้านหยวน และเงินบำนาญ 9 ล้านหยวน แต่ทรัพย์สินส่วนใหญ่กลับอยู่ในนามของภรรยา ส่วนตัวนายเฉินมีทรัพย์สินติดตัวน้อยกว่า 9 ล้านหยวนค่ะ แม้ว่าภรรยาจะอ้างกับศาลว่าทรัพย์สินทั้งหมดนั้นเกิดจากการจัดการทางการเงินที่ยอดเยี่ยมของเธอ แต่ผู้พิพากษาฟังเหตุผลดังกล่าวไม่ขึ้นนะคะศาลได้ตัดสินว่าทรัพย์สินของเธอนั้นมาจากสามีของเธอทั้งหมด แต่หลังจากคำนวณส่วนต่างของทรัพย์สินที่เหลือระหว่างทั้งคู่แล้วนายเฉินกลับได้เงินเพียงแค่ 25 ล้านหยวนเท่านั้นค่ะ ซึ่งเรื่องราวนี้ก็สงสารนายเฉินมากๆเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก thethaiger.com ขอบคุณค่ะ